สวัสดีครับผมผมช่างเดย์วิสุทธิ์จันทานะครับผมพบกันแล้วนะครับพบช่างศาลาครับใน อี พี นี้ผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการตรวจสอบหรือการตรวจเช็คสภาพยางนะครับพร้อมรับมือกับหน้าฝนที่เราจะต้องลุยกันนะครับเพราะว่าการใช้งานรถแน่นอนครับหน้าฝนนี่ลมยางบ่ดีหรือสภาพยางบ่ดีเนี่ยเสี่ยงอุบัติเหตุแน่นอนวิธีการตรวจสอบหรือการตรวจเช็คสภาพยางอย่างไรนั้นวันนี้ผมจะพามาดูแล้วครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับผมไปไปดูกันเลยครับผม วิธีง่ายๆของการเช็คยางเลยนะครับก็คืออันดับแรกหนึ่งคือการเช็คสภาพยางนั่นเองนะครับการเช็คสภาพยางเนี่ยเราจะดูอย่างพ้องอันดับแรกคือปียางนะครับปีที่ผลิตของยางเราจะได้รู้ว่าอายุการใช้งานของยางเราเนี่ยมีกี่ปีแล้วนานเท่าใดแล้วนะครับแต่ถ้าหมดสภาพเลยก็อยู่อย่างเช่นสามปีถึงห้าปีเนี่ยยางมีความยืดหยุ่นจะบ่ค่อยยืดหยุ่นตัวแล้วนะครับ อย่างที่สองนะครับก็คือดอกยางหรือร่องลึกของดอกยางนั่นเองนะครับดอกยางเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งก็คือจะช่วยให้รถเนี่ยเกาะถนนแล้วก็จะรีดน้ำออกจากพื้นยางหรือพื้นถนนนั่นเองนะครับแล้วก็ดอกยางเนี่ยจะต้องมีความลึกไม่ต่ำกว่าสองมิลนะครับถือว่าจะโอเคเลยใช้งานได้อยู่แต่ถ้าต่ำกว่าสองมิลเนี่ยถือว่าแนะนำสมควรเปลี่ยนแล้วนะครับส่วนยางใหม่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณแปดมิลนั่นเองนะครับแล้วก็วิธีการตรวจสอบหรือการตรวจเช็คของดอกร่องลึกของดอกยางเนี่ยก็คือจะมีสะพานยางอยู่เนาะแล้วก็เราก็ใช้เครื่องมือในการตรวจสอบนะครับว่าจะมีการตรวจสอบอย่างลึก ประมาณเท่าใดนะครับโดยใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับแต่ถ้าหากเอาอยู่บ้านเนี่ยเหมือนมีเครื่องมือตัวนี้ก็สามารถใช้ไม้บรรทัดตรวจสอบได้นะครับโดยจากการวัดที่สะพานยางนะครับแล้วก็จะมีการวัดร่องดอกลึกตรงนี้นะครับ อย่างที่สามนะครับก็คือการเช็คลมยางนั่นเองนะครับการเช็คลมยางก็มีความสำคัญบ่แตกต่างจากหัวข้ออื่นเลยเพราะฉะนั้นการเช็คลมยางเนี่ยถ้าหากเป็นลมยางธรรมดานะครับอย่างน้อยๆขอตรวจสอบสัปดาห์ละหนึ่งครั้งแต่หากเป็นลมยางไนโตรเจนนะครับก็อย่างน้อยก็ขอเดือนละครั้งก็ยังดีนะครับเพราะค่ามาตรฐานของลมยางเนี่ยจะติดอยู่ตามข้างประตูด้านขวานี่เองนะครับ แล้วก็เวลาเดินทางไกลนะครับหรือว่าจะขี่รถขับรถลุยหน้าฝนเนี่ยแนะนำให้เติมลมยางให้มากขึ้นกว่าเดิมไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อการเดินทางที่ปลอดภัยนะครับ แนะนำลูกค้าอย่าลืมตรวจเช็คลมยางนะครับเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะครับ ครับก็ยังเน้นย้ำอยู่เสมอนะครับว่าการตรวจเช็คลมยางการตรวจสอบสภาพยางนะครับเป็นสิ่งสำคัญและเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งนะครับรวมถึงการใช้งานรถในหน้าฝนแน่นอนนะครับแล้วก็การเดินทางทุกๆครั้งในการเดินทางยังสำคัญอยู่เสมอนะครับเพราะฉะนั้นผมขอฝากไว้ด้วยนะครับเพราะวิธีการแนะนำและการตรวจสอบนั้นไม่ยากเลยนะครับ ถ้ามีปัญหาหรือว่ามีข้อสงสัยเข้ามาปรึกษากันได้นะครับที่อีซูซุศาลาเชียงใหม่ได้ทั้งห้าสาขานะครับจะพบกัน อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอย่างต่อไปเราติดตามชมกันเลยนะครับผมสวัสดีครับ